ก่อนจากกันคืนนำสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิโรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงครับ9โมงเช้านะฮะเจอกันเช่นเคยเช้าแบบนี้นะฮะกับเพลงเพราะๆฟังสบายๆนะฮะจะทำให้ตลอดทั้งวันของคุณมีความสุขอย่างแน่นอนแล้วรวมไปถึงเรื่องราวของสุขภาพดีๆวันนี้ที่จะนำมาบอกกันด้วยนะครับยังไงคุณผู้ชมต้องติดตามตลอดทั้งรายการนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลากหลายเรื่องราวนะฮะทั้งสาระและก็ความบันเทิงนะฮะเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวตลอด1ชั่วโมงเต็มๆนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมยังสามารถขอรับฟังเพลงกันได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการติดต่อของเราเนี่ยนะฮะหมายเลขโทรศัพท์เลยนะฮะที่ 02 ครับ 936 3204 นะครับแล้วก็ 02 936 2066 ครับ 2 หมายเลขนะฮะคุณผู้ชมจดไว้เลยโทรศัพท์เข้ามาได้เลยตลอดทั้งรายการนะฮะอยากจะฟังเพลงไหนก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะฮะรวมถึงอีกหนึ่งช่องทางสำหรับ SMS ครับใครที่ไม่สะดวกจะกดโทรศัพท์มานะฮะก็พิมพ์เป็นข้อความส่งมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพิมพ์ KK ครับเว้นวรรคตามด้วยชื่อเพลงนะฮะหรือว่าอยากจะฝากข้อความอะไรผ่านทางรายการของเราก็ยินดีนะฮะยินดีเช่นกันนะครับคุณผู้ชมส่งมานะฮะที่ 4504333 ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันนะฮะหนึ่งเพลงแรกวันนี้ที่เอกเตรียมมาเป็นหนึ่งเพลงที่คุณผู้ชมทางบ้านขอมาจากสัปดาห์ที่แล้วครับที่บอกกันไว้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเอกจะพยายามเคลียร์ทุกๆเพลงที่ยังติดค้างคุณผู้ชมอยู่ครับเช่นเดียวกันหนึ่งเพลงนี้นะฮะหนึ่งงานนะครับจากเทพธิดาดอยหนึ่งเพลงนี้เพราะๆเริ่มต้นกันวันนี้ครับ
มวนเถาวัน ป่าใบเขียว พดลุดเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมัชชาว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวลบุพชาติดาเดินเขางามและสะพรั่งแสตามหินทุกก้อนมี สาวแมวทะเลมแก้มสดสี กายใจพลีให้ชายเชื้อชาติไทย ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยามเยือกเย็นเช่นจันทร์สาดแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครองสาวเจ้าไม่คิดที่จะรักชายบ้านเดียวกัน ทุกลมหายใจยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปอง รักเขาล้นใจ อันอนุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนดลใจพันผูกสองชีวัน แมวกับหนุ่มไทยช่ำชื่นหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมัน ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา
หนึ่งเพลงจากคุณดาวใจไพรจิตนะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งเพลงนี้ที่เริ่มต้นกันในวันนี้กับเทพธิดาดอยนะครับเป็นหนึ่งเพลงที่คุณผู้ชมขอกันเข้ามานั่นเองนะครับยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับสามารถขอรับฟังเพลงกันได้นะฮะที่หมายเลขโทรศัพท์ของเราแล้วก็ SMS ของเราด้วยนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาละกัน วันนี้ครับในช่วงแรกครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเป็นเรื่องราวดีๆนะฮะต้องบอกว่าพอเปิดหนังสือไปเอกเปิดหนังสือไปที่ Health Today นะฮะในคอลัมน์ของ Healthy Living นะฮะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นทิปนะฮะในเรื่องของการที่จะทาสีห้องแต่ละห้องในบ้านของเราครับเขาบอกว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยเราจะทาสีอย่างไรนะฮะที่จะให้เข้ากับในเรื่องของการใช้งาน แน่นอนการตกแต่งบ้านให้มีความสวยงามเนี่ยนะครับนอกจากจะเกิดสุนทรียภาพในชีวิตของคนที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าการใช้สีภายในบ้านเนี่ยยังส่งผลถึงอารมณ์นะฮะแล้วก็พฤติกรรมของคนที่อยู่ในบ้านด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญนะครับได้บอกถึงเรื่องของการแนะนำในการทาสีห้องแต่ละห้องในบ้านของเราไว้ดังนี้นะฮะโดยเริ่มต้นจากห้องแรกเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะแล้วก็ห้องโถงเขาบอกว่าห้องนี้เนี่ยควรใช้สีที่อยู่ในโทนอุ่นนะฮะอย่างเช่นสีแดง สีเหลือง สีส้มนะฮะหรือว่าสี earth tone นะครับอย่างนี้เนี่ยอย่างเช่นสีน้ำตาลสีเบจนะฮะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเพราะว่าสีเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสีที่กระตุ้นให้มีการเกิดการสนทนานะฮะซึ่งจะทำให้คนที่อยู่ในห้องเนี่ยรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกถึงสายสัมพันธ์นะฮะมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันในการที่เราสนทนากันนั่นเองนะฮะอันนี้คือห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องโถงนะครับถัดมาห้องครัวกันบ้างนะฮะใครที่ชอบทำกับข้าวชอบเข้าครัวนะฮะต้องฟังเลยเขาบอกว่าหากคุณมีความหลังฝังใจนะฮะมีความหลังฝังใจดีๆกับห้องครัวในบ้านเนี่ยตอนเด็กๆคุณอาจจะเลือกสีนั้นๆมาทาก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีแล้วก็คุณจะทาห้องครัวด้วยสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะฮะเช่นเดียวกับห้องนั่งเล่นนะฮะตรงนี้เนี่ยได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีแดงเนี่ยจะเป็นกระตุ้นนะฮะให้เรานั้นมีอาการมีความอยากที่จะรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าใครที่กลัวอ้วนเนี่ยก็ต้องบอกว่าห้ามทาสีแดงเลยนะฮะเพราะว่าสีแดงจะทำให้เรานั้นมีความอยากอาหารนะฮะตรงนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของห้องครัวนะครับถัดมาห้องรับประทานอาหารบ้างนะฮะห้องรับประทานอาหารเหมาะที่จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะฮะอย่างเรื่องของการทานอาหารนะฮะก็เช่นเดียวกันสีแดง นอกจากจะกระตุ้นในเรื่องของการเกิดการสนทนา เช่นเดียวกับในห้องนั่งเล่นแล้วเนี่ยนะฮะยังกระตุ้นในเรื่องของความอยากอาหารอีกด้วยนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะที่สำคัญเนี่ยสีแดงของห้องรับประทานอาหารเนี่ยนะครับเขาบอกว่า มันเป็นทริคเล็กๆครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะจะช่วยให้แขกที่เราเชิญมารับประทานอาหารในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้จะทำให้เขามีความคิดว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นเชฟอันดับหนึ่งเลยนะฮะในเรื่องของการทำอาหาร เพราะว่ามันจะมีมนต์ขลังในเรื่องของอาหารการกินแบบว่าโหมันต้องสุดยอดมากๆ ถ้าเป็นห้องสีแดงนะครับถัดมาห้องนอนเขาบอกว่าควรเลือกใช้เป็นสีโทนเย็นนะฮะอย่างเช่นสีฟ้า สีเขียว สีม่วงลาเวนเดอร์นะฮะเพราะว่าเป็นห้องที่เราเนี่ยต้องการให้มีบรรยากาศแห่งความผ่อนคลายนะฮะมีเอื้อต่อการสานสัมพันธ์กับคู่รักคู่ชีวิตของเรานะครับแต่ว่าสำหรับห้องนอนของลูกๆนะฮะของน้องๆหนูๆเนี่ยเขาบอกว่า ก็ต้องเลือกกันตามใจหน่อยละกันนะฮะวัยรุ่นนะชอบสีไหนก็ต้องสีนั้นนะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะได้มีความสุขกันนะนั่นแหละนะครับถัดมาห้องน้ำเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนมักจะนิยมทาสีขาวกันเพื่อให้ดูสะอาดสะอ้านนะฮะสำหรับห้องน้ำแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะใช้ทำภารกิจส่วนตัวแล้วเนี่ยนะห้องน้ำเนี่ยยังถือว่าเป็นที่เราเนี่ยต้องการความผ่อนคลายนะฮะแล้วก็มีความสดชื่นให้กับชีวิตนะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกใช้สีฟ้าสีเขียวนะฮะแล้วก็สีที่ต้องบอกว่าทำให้เรารู้สึกสะอาดสะอ้านสดชื่นแล้วก็สงบนั่นเองนะฮะก็จะเป็นในส่วนนี้ครับถัดมาโฮมออฟฟิศนะฮะใครที่มีออฟฟิศอยู่ที่บ้านครับเขาบอกว่าควรที่จะทาสีเขียวเพราะว่าการทาสีเขียวเนี่ยนะฮะจะช่วยให้เราเกิดสมาธิในการทำงานมีสติปัญญามีสมาธิมากยิ่งขึ้นเพราะว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ดีที่สุดครับถ้าเราจะต้องอยู่กับสิ่งนั้นนานๆเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับก็เป็นคำแนะนำดีๆของผู้เชี่ยวชาญนะฮะที่เห็นแล้วเนี่ยน่าสนใจก็เลยนำมาบอกคุณผู้ชมกันนะฮะยังไงก็ปรับนะฮะลองดูซิว่ามีอะไรที่เราพอจะขยับหรือปรับเปลี่ยนได้บ้างในเรื่องของสีห้องต่างๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวันนี้เนี่ยเรื่องราวของสุขภาพเนี่ยเต็มที่เลยเอกจะพูดถึงเรื่องของไข่ที่เรารับประทานกันทุกวันนี่แหละฮะคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันมีประโยชน์แต่ประโยชน์จะมีอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ